กรมทหารราบที่ แปด จัดพิธีวางพวงมาลาหน้าพระบรมรูป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า พันเอกสุพรเทพ ไชยยงค์ ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ แปด เป็นประธานในพิธี นำกำลังพลนายทหารสัญญาบัตร นายทหารประทวน และทหารกองประจำการ กระทำพิธีถวายเครื่องราชสักการะ พระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาจุฬาลงกรณ์ พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า เนื่องในโอกาสวันปิยมหาราช วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปี เพื่อเป็นการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวที และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่มีต่อพสกนิกรชาวไทย ที่พระองค์ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานัปการ ถวายเป็นราชกุศล และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหา จุฬาลงกรณ์พระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ ห้า วันปิยมหาราช เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า พระมหากษัตริย์ที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานัปการ ทั้งเลิกทาสและทรงนำพาประเทศชาติให้ก้าวสู่ความทันสมัย ในด้านสังคม การศึกษา การคมนาคม พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ทั้งในการปกครองบ้านเมือง และพระราชทานความร่มเย็นเป็นสุขแก่ประชาชนทุกหมู่เหล่า ประชาชนชาวไทยจึงพร้อมใจกันถวายพระราชสมัญญานาม พระองค์ว่า พระปิยมหาราช อันมีความหมายว่า พระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชน
โดยมีพันโทณรงค์พล ลี้ไพบูลย์ ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ แปด
ผู้แทนผู้บังคับกองพันฐานปืนใหญ่ที่ แปด กรมฐานปืนใหญ่ที่ สาม พร้อมด้วยกำลังพล ร่วมในพิธีณค่ายสีหราชเดโชไชย ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น